สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Channel Channel เที่ยวแบบบ้านๆนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำน้ำเสาวรส หรือน้ำกระทกลกกันนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรา ไปเก็บผล เสาวรสกันเลยนะครับหรือ กระทกลกนะครับ หรือ passion fruit นะครับผม มาเก็บกันเลยนะครับผมนี่นะครับก็ อยู่ข้างๆ ห้องน้ำเนี่ยนะครับผม นะฮะ ก็มันก็ขึ้นตาม เครือของมันเนี่ยนะฮะขึ้นตามต้นขนุนเนี่ยนะฮะนะครับ เรามาเริ่มเก็บกันเลยนะครับ ก็พันธุ์เสาวรสนี่ก็จะเป็นพันธุ์สีม่วงครับอ่ะไม่ใช่นะครับพันธุ์สีเหลืองนะครับ เป็นพันธุ์สีเหลืองนะครับสีม่วงนี่ยังไม่ได้เอามาปลูกนะครับผม อ่ะเนี่ยนะครับผม เสาวรสพันธุ์สีเหลืองนะครับนะฮะ ตอนนี้มันก็ร่วงแล้วนะครับผม ถ้ามันสุกมันก็ร่วงลงพื้นเลยนะฮะ เรามาเก็บ เกือบช้าไปนะครับเนี่ยมีเหี่ยวบ้างนะนะครับ นี่นะฮะ ก็เสียมีบ้างนะครับผมเนี่ยมันก็ เครือของมันก็ขึ้นไป บนต้นขนุนนะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็น ด้านหน้าบ้านนะครับผม เป็นสวน ไม้ดอกนะครับนะสปอย มาทำไมสปอย สปอยนะครับ เจ้าถิ่นเฝ้าบ้านสวนนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านปาลันนะครับผม ซอยสองนะครับไปนู่นนะฮะ อันนี้ก็เป็นปากทางเข้ามานะครับผมด้านซ้ายไปเชียงราย ด้านขวาไปเชียงใหม่นะครับผมนะ ก็ตอนนี้ก็ ช่วงบ่ายโมงนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับเราก็เก็บ ผลกระทกลกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม นี่ครับปอกผ่ากันเลยนะครับ มาครับ เรามาผ่า โคกรกกันเลยนะครับ สับปะรดกันเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยว ก็ผ่าครึ่งกันไปเลยนะครับผม โอ้โหวิตามินซีสูงมาก นี่นะครับโอ้โห น้ำลายไหลเลยนะครับ ก็นี่ก็ แก้อาการเจ็บคอบำรุงสายตานะครับผมนะ บำรุงหัวใจนะครับผมนี่ ประโยชน์เยอะมากนะครับ มีวิตามิน เอ สูงเลยนะครับ ก็ช่วยบำรุงผิวด้วยนะครับผมบำรุงผิวบำรุงเส้นผมนะ บำรุงสายตานะครับผม ประโยชน์เยอะมากนะครับนี่ ผ่าเลยครับ อันนี้ไม่ดีนะครับไม่ดีก็ไม่ต้องเอานะฮะ เดี๋ยวเราก็เอาไปปลูกต่อนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาช้อน ขูดขูดมันลงมาครับอ่า โอ้โหสองลูกก็ได้ เยอะมากแล้วนะครับนี่ ครับ นี่เราก็ไป ทำเป็นน้ำเสาวรสก็ได้นะครับเป็นของหวานก็ได้นะครับผม นี่เราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับผม นะฮะ นะครับ เนี่ยเราก็ตามด้วยน้ำปลานะครับผม หนึ่งช้อน สองช้อนเช่นกันนะครับผมอ่า ตอนนี้ก็คนๆๆให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับหน้าตาของมันนะครับ น้ำลายไหลแล้วนะครับ <laughs> ก็การทำน้ำเสาวรสก็
น้ำลายไหลครับ
ใส่น้ำผึ้งด้วยก็ได้นะครับ ทำได้หลายอย่างนะครับ ตอนนี้เราไม่มีน้ำผึ้งก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผม ชิมกันเลยนะครับ เนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวลองมาชิมกันดูนะครับนะ
เรามาชิมกันเลยครับผม
นี่นะครับ ชิมครับ ชึบชึบ
อืม
อือฮึ
อืม
อือฮึโอ้โห
อืม
โอ้พอดีนะครับ
ได้ครับ
ไม่เปรี้ยวนะครับ
ได้ได้ได้นะ
เนี่ยพอดีพอดีเลยนะครับเนี่ยฮะ
เปรี้ยวมากครับ
สูตรนี้โอเคเลยนะครับ อืม
อืม
พอดีนะครับ ไม่เปรี้ยวมากนะฮะ
อร่อยเลยครับผม
นี่นะครับ
แม่ อร่อย
โอเคนะครับ ผ่านนะครับผม <laughs> ครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ